โ well, oh, อ้โหใส่ต่ครับผมครับผมสนุกมากค่ะแล้วก็มีเป็นแ<า>นะัเซที่สดใสามากเลยก็ต้องรับซักแ่นะคะยังไงก็ฝากามชมด้วยละครั ครับผมวันนี้เขาบอกว่าที่สนุกมากนะเราก็สนุกเป็นเต็มที่นะครับจนเกินไปจนเกินไปหรือเปล่าเต่รับรองว่าน่าจะได้ได้ได้สดใสไปพร้อมกันนะคะยังก็ติดตามราชินีซ่าเล่นนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ